สวัสดีครับ มาลุงแว่นมารีวิวอีกแล้ว วันนี้ 16 มิถุนามาดูหนัง ตอนแรกกะจะดูหนังผีสองเรื่องเลยคือผีเกาหลีกับผีญี่ปุ่น ผีเกาหลีคือเจาะข่าวผี ผีญี่ปุ่นคือหมู่บ้านผีดุ แต่ประเด็นคือ มันฉายโรงเดียวกัน มันฉายรอบต่อกัน แล้วอีตอนจองก็ลืมตัวไป ก็เลย คือตอนที่มาดูโปรแกรมหนังก็เลือกไว้แล้วว่าจะดูหนังเกาหลี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อะไรนะล่าถล่มเมืองที่พ่อหนุ่มล่ำบึกใน Train to Busan เล่นน่ะก็เลยเลือกเป็นเจาะข่าวผีแล้วก็ล่าถล่มเมืองเนี่ยแหละ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าโรงรอบต่อไปละไอ้ล่าถล่มเมืองรอบ 3 ทุ่ม ก็ดูเจาะข่าวผีจบแล้ว หูย เอาจริงๆเอาจริงๆ หนังเล่นเรื่องเกี่ยวกับ สถานีโทรทัศน์ใช่ไหมเล่นเรื่องเกี่ยวกับนักข่าวซึ่งเราเรียนมาทางด้านนี้เรารู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจเนาะโอ้โหสำนักข่าวเกาหลีเขาอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย แล้วหนังเล่นประเด็นของคนไข้โรคจิต เกี่ยวกับเรื่องโรคซับซ้อนหลายบุคลิกคล้ายๆกับมูนไนท์ คือแบบในบุคลิกของตัวนางเอกอะนักข่าวอะ มีบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในตัว แล้วก็เล่นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรมโอ้โหแบบ เอาจริงๆนะ หนังเรื่องเนี้ยคือดูเอาสนุกได้นะแล้วก็ดูเอาตื่นเต้นได้นะ หลอนระทึกนิดๆอ่ะโอเค แล้วก็ คือมันก็สนุกดีอ่ะ หลายๆฉากหลายๆอะไรเงี้ย มันก็เกือบทำให้เราเดาไม่ออกอ่ะแต่เราก็พยายามเดาอ่ะแล้วก็เราก็เดาผิดทางไปหลายครั้งมากจนใกล้ๆจะจบเราถึงจับทางได้อ่ะ คือแบบ มันเลือกนักแสดงที่ แบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูด ตัวหมอโรคจิตอ่ะตัวหมอ จิตแพทย์อ่ะ อันนั้นอ่ะคือแบบมันทำให้เราฉงนทำให้เราคิดมากทำให้เรารู้สึก อะไรหลายอย่างมากอ่ะหรือแม้กระทั่งตัวของนักข่าวสาวที่เป็นตัวเอกของเรื่องอ่ะ คือไม่น่าเชื่อเลยว่า นางจะขนาดนี้ หนังสนุกนะต้องยอมรับว่าหนังสนุกหนังตื่นเต้นมาก ถือว่าเป็นหนังที่ ใครเครียด เรียกบอกว่าใครเครียดหรอยิ่งดูยิ่งเครียด ลุงนั่งไป2 ชั่วโมงนี้เครียดเครียด เครียดมากแล้วก็ เอาเป็นว่าหนังก็ดูสนุกดีแต่ไม่น่ากลัวขนาดที่จะแบบ ขวัญผวาสั่นประสาทอะไรขนาดนั้นนะเนาะ หนังมันขึ้นเป็นแนว thriller มากกว่าที่จะขึ้นเป็น horror ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบว่าให้เราคิดเป็นแนวจิตวิทยาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนุกต้องยอมรับเลยว่าเกาหลีทำหนังแนวนี้ได้ค่อนข้างดีเลยอะต้องยอมรับเลยโอเคเดี๋ยวเรื่องต่อไปลุงจะดู มันชื่อเรื่องภาคไทยมันชื่อภาษาไทยอะไรไม่รู้อะแต่ชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อะไรนะ The Round Up แต่ชื่อภาษาอังกฤษ The Round Up มันไม่ขึ้นชื่อภาษาไทยให้ในบัตรมันไม่บอกอะไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แต่ที่ พี่บึ้มอะพี่บึ้มที่เล่น Train to Busan อะที่เป็นตัวหนาๆนั่นแหละเล่นเป็นพระเอก ตะลุยเดี่ยวล่ากันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเดี๋ยวจะออกมารีวิวต่อในแต่ หนังรอบ สามทุ่มครึ่ง จบน่าจะ ห้าทุ่มครึ่งเลยนะหนังยาวชั่วโมงครึ่ง100 นาที น่าจะจบประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง ออกมาเดี๋ยวจะแอบนั่งรีวิวแป๊บหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะสนุกอะเพราะว่า ในตัว teaser หนังหรือตัวโปรยหนังว่าเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของ box office ในเกาหลี มันทำให้ลุงรู้สึกอยากจะดูมากจริงๆก็เลยแบบตัดสินใจเอาวะวันนี้ดูหนังเกาหลีควบเลย2เรื่อง <laughs> 2เรื่องจริงๆดูเจาะข่าวผี ดูเจาะข่าวผีเสร็จปุ๊บก็มาดูนี่เลย ก็ดันโปรยว่าหนังทำเงินอันดับหนึ่งของเกาหลี ในช่วงนี้ในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของ box office เลยทำให้ลุงรู้สึกอยากดูมากก็เลยต้องจองตั๋วดูส่วนหมู่บ้านผีเป็นหนังผีญี่ปุ่นเอาไว้เดี๋ยว ดู ไม่พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วกันเนาะแล้วก็ Lightyear Buzz Lightyear เนี่ยคือพูดจริงๆว่าอยากดูตั้งแต่วันแรกแต่วันนี้มาถึงตอนประมาณ 5:30 เกือบ 6 โมง มาถึงพารากอน ลองดูรอบ ไม่มีไม่จะพูดยังไงไม่มีคือพอลองดูรอบแล้วอ่ะมันมีที่นั่งที่มันก็มีที่นั่งแหละแต่มันที่นั่งที่เราชอบดูหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีเลยมันเป็นแบบช่วงเจาะตรงกลางเจาะตรงกลางขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันจะมีที่นั่งริมๆซึ่งเราไม่ชอบเราก็รู้สึกแล้ว3รอบที่ 3-4 รอบที่โรงหนังที่นี่มี มันเป็นอย่างนั้นหมดเลยนอกจากเราจะต้อง up size ขึ้นมาเป็นที่นั่งที่เราจะต้องเพิ่มเงินซึ่งใช้บัตร M Pass ใช่ไหมเราต้องเพิ่มเงินขึ้นมานั่งข้างบนแต่ข้างบนก็ยังมีคนนั่งเลือกแต่ตรงกลางอยู่ดีก็ต้องนั่งริมๆอยู่ดีเราก็เลยรู้สึกแบบว่าอ่ะงั้นบัตรละเอียด ค้างไว้ก่อนแล้วกันทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูวันหลังเพราะเชื่อเลยว่าหนังเรื่องเนี้ยคนรอเฝ้าดูเยอะมากอย่างเนี้ยเป็นคนที่ชอบ Toy Story ตั้งแต่ปี 1995 ใช่ไหมตั้งแต่ Toy Story ภาคแรก แล้วใน Toy Story อ่ะมันมีตัวเอกก็คือวูดดี้กับ บัซไลท์เยียร์เราอ่ะดันชอบบัซไลท์เยียร์มากกว่าวูดดี้ทั้งที่วูดดี้ทอมแฮงค์เป็นคนเป็นเสียงพากย์นะแต่เราชอบบัซไลท์เยียร์มันตลกอ่ะมันน่ารักอ่ะมันสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกตลอดเวลาบินได้เหาะได้อะไรเงี้ยมันน่ารักอ่ะแล้วนี่คือบัซไลท์เยียร์ในภาค movie คือ ทำไมบัซไลท์เยียร์ถึงกลายเป็นของเล่นยอดฮิตหรือยอดนิยมในตอนนั้นก็คือนี่แหละประเด็นของเรื่องคือหนังเอาเรื่องของบัซไลท์เยียร์ ในช่วงชีวิตที่เป็นคนจริงๆอ่ะเอามาเล่าเอามาทำต่อมันก็เลยรู้สึกแบบน่าดูก็กะว่า เดี๋ยวไปดูวันที่คนน้อยกว่านี้แล้วกันอยากดูแบบสบายใจสบายใจด้วยไม่อยากดูแบบคนเยอะๆน่ารำคาญนะบางทีเสียงคุยบางทีเล่นมือถือหรืออะไรหลายๆอย่างในโรงหนังนะลุงก็ไม่ชอบอะเนาะก็เลยแบบ วันนี้ก็เก็บหนังเล็กๆไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บหมู่บ้านผีของหมู่บ้านผีดุของญี่ปุ่นไปก็ไม่มีอะไรดูแล้ว อ๋อแล้วก็เหลือJurassic World ที่รอบที่จะใช้บัตร M Pass อีกหนึ่งรอบก็เท่ากับเดี๋ยวดูให้หมดแล้วก็คงจะเหลือแค่ Jurassic World กับ บัซไลท์เยียร์ค่อยไปเก็บเอาวันหลังเสาร์หรืออาทิตย์นี้แหละค่อยเก็บเอาแล้วกันรอบแบบ คิดว่า Jurassic World ตอนนี้คนคงจะดูน้อยลงแล้วเพราะว่าคนดูไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ดูไป2รอบ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวลุงจะเข้าโรงหนังแล้วนี่มันจะถึงเวลาที่หนังจะฉายแล้วอีก5นาทีหนังฉายตอนนี้เป็นโฆษณาตัวอย่างหนังอยู่ลุงก็เลยมารีวิวหนังได้โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันหลังจากหนังเรื่องนี้จบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราอัพเดี๋ยวมารีวิวกันต่อ 5 ทุ่มครึ่งออกมาจากโรงThe Round Up บูระห่ำ ล่าล้างนรก <coughs> ยกนิ้วให้ คือ ขอบอก เป็นหนังที่ ลุ้นมันระทึกมากๆแล้วคือ สนุกอ่ะมันสนุกมันตื่นเต้นอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องของการไล่ล่าผู้ร้ายใช่ไหม ไอ ตัวอ้วนๆอ่ะชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ที่เล่น Train to Busan อ่ะ คือ โห <laughs> คือแบบพลังเหนือมนุษย์จริงๆอันนี้รู้ว่าคิวบูอ่ะเป็นคิวบูรู้ว่าทุกอย่างอ่ะ make ขึ้นมาเป็นหนังใช่ไหมแต่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กำลังการใช้ข้อมือการชกการเตะ อู้ อย่างกับซุปเปอร์ฮีโร่เลยสุดยอดมากแล้วแบบ แล้วโอ้โหขอยอมรับนะผู้ร้าย ชื่ออะไรนะคังแซจอง ถ้าจำไม่ผิดนะ อีผู้ร้ายนะ แม่ง อย่าให้เซดบ้าแบบ บ้าระห่ำบ้าดีเดือดแล้วก็บ้าโคตรอึดคือแบบ ถ้าเป็นคนธรรมดา โดนอย่างเงี้ย โดนอย่างนี้ไปหลายๆไม่น่ารอดอ่ะเอาพูดจริงๆมันอึดมากอ่ะยิ่งฉากสุดท้ายในการต่อสู้ดวลกันครั้งสุดท้าย ที่กับพี่อ้วนพี่ล่ำของเราอ่ะ พี่ล่ำของเราชื่ออะไรนะมาโดซอกมั้งมาโดโซ มาซอกโด จำไม่ได้ ใช่ใช่น่าจะชื่อมาซอกโดในหนังนะ โหฉากดวลกันครั้งสุดท้ายที่แบบมันไล่ล่าหนีตามการจับ พลิกไหวชิงพริบกันสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ย อีผู้ร้าย มันอึดเกินมนุษย์อะอึดเกินแบบ โอ้โหแล้วพี่พระเอกของเราก็ สุดยอดเกินมนุษย์เหมือนกัน มันเหมือนดูหนังซูเปอร์ฮีโร่สู้กันอะทั้งชกทั้งอัดทั้งเตะทั้งต่อยกระแทกออกนอกรถกระทะกระจกรถคือโอ้ คืออย่างที่บอกอะถ้าเป็นคนจริงๆอะโดนขนาดเนี้ย 3-4 หมัดคงตายแล้วอะนี่แบบ ยอมหนังเรื่องนี้มากคือแบบโคตรมันน่ะไม่อยากให้พลาดนะไม่อยากให้พลาด โอ้วันนี้ก็คือดูหนังเกาหลี2เรื่องเนาะเจาะข่าวผีเรื่องนึงแล้วก็มาเนี่ยล่าระห่ำบูล้างนรกอะไรบูระห่ำล่าล้างนรกเนี่ย เดี๋ยวเราอัพบอกจริงๆอย่าได้พลาด ไม่เสียดายเงินแน่นอนสำหรับคนที่จะต้องซื้อตั๋วเข้าไปดูยอมรับเลยว่าคุณไม่เสียดายเงินแน่คุณสนุกกับหนังเรื่องนี้มากๆส่วนคนที่ใช้บัตร ดูเถอะเชื่อเถอะดูไปเถอะว่ามันคุ้มจริงๆอ่ะต้องบอกว่า ไม่รู้อ่ะถามว่าจะดูรอบสองไหมอยากดูพากย์ไทยเพราะอ่านซับไตเติลไม่ทันจริงๆอยากดูพากย์ไทยมาก <laughs> เจอเพื่อนคนดูหนังแล้วบ๊ายบายเจอกันครับ เดี๋ยวเมา <laughs> ก็ อย่างที่บอกคือถ้ามีโอกาสจะดูพากย์ไทยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอ่านซาวด์แทร็กไม่ทันจริงๆ ดูแต่ภาพดูแต่ในเรื่องก็คือมันแล้วอ่ะคือมันสุดๆจริงๆอ่ะแล้วแบบไม่แบบนะแต่จะให้มานั่งอ่านซาวด์แทร็กมันอ่านไม่ทันอ่ะคือภาษาเกาหลีแล้ว เราเข้าใจคำพูดของภาษาเกาหลีมันพูดเร็ว อย่างในหนังเรื่องเจาะข่าวผีมันเป็นเรื่องของนักข่าวอะไรเงี้ยภาพมันไม่ค่อยไอ้นี่มากมายใช่ไหมมันก็ยังพออ่านทันแต่อีหนังเรื่องเนี้ยมันทั้งสู้ทั้งชกทั้งไฟทั้งแบบโอ้โหฉากต่อสู้เยอะมากอ่ะแล้ว มันเดี๋ยวก็ไล่ล่าเดี๋ยวก็สู้เดี๋ยวก็อะไรเงี้ยมันทำให้เราอ่านซับไตเติลไม่ทันเลยเราดูแต่ภาพแบบมันก็สนุกแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะดูพากย์ไทยเดี๋ยวมีโอกาสจะดูพากย์ไทยเห็นว่าพากย์ไทยน่าจะสนุกกว่านี้น่าจะมันกว่านี้เพราะว่า น่าจะเป็นทีมพากย์พันธมิตรนะ ไม่รู้มีพากย์ไทยหรือเปล่าวะสิเดี๋ยวต้องไปดูอีกสักทีนึงก่อนว่ามีพากย์ไทยไหมแต่ว่า ภาษาเกาหลีก็มันนะหนังเกาหลีก็สนุกนะ โอเค ก็ 16 มิถุนายนเนาะ2เรื่องควบอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์ คิดว่าถ้าเกิด มีเวลา ก่อน สองทุ่มครึ่ง จะไปดูหมู่บ้านผีดุหนังผีญี่ปุ่นแต่ถ้าดูไม่ทันจริงๆก็อาจจะไม่ดูแล้วก็เก็บไปดูวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แล้วก็บัซไลท์เยียร์ก็นั่นแหละก็คงจะ ดูถัดกันไปอีกสักวันสองวัน แล้วเห็นคิดว่าเมื่อกี้เจอคนที่รู้จักเขาบอกเพิ่งออกมาจากโรงบัซไลท์เยียร์ตอนรอบ สามทุ่มครึ่ง คนเยอะมากแล้วหนังก็สนุกมากแล้วหนังดีมากแล้วเห็นบอกว่าจะดูอีกรอบนึงก็แสดงว่าหนังต้องดีมากๆแน่ๆใจอยากดูมากนะใจชอบบัซไลท์เยียร์แล้วอยากดูมากนะอย่างที่บอกอะถ้าคนเยอะเกินไปก็ รอให้มันซาลงกว่านี้นิดนึงแล้วกัน <laughs> โอเค เอาผมลืมให้คะแนนเจาะข่าวผีเนาะก็เอาเป็นเจาะข่าวผีอะ เอาไปที่7เต็ม10เพราะมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ไอ้นี้แต่หนังเรื่องเนี้ย ล่าอะไรนะบูระห่ำล่าล้างนรก เอาไปที่ 8.5 เต็ม 10 จริงๆอยากให้ 9.5 นะแต่ ให้ 9.5 เต็ม 10 แต่ประเด็นคือเอาไป 8.5 เต็ม 10 เพราะ ความรู้สึกว่ามันเหนือมนุษย์อะ <laughs> จริงๆทั้งไอ้ผู้ร้ายทั้งคุณพี่มาดองซอกมาด็อกโซ <laughs> จำไม่ได้จริงนั่นแหละเอาว่า 8.5 เต็ม 10 แล้วกันมันเหมือนดูหนังยอดมนุษย์เกินไปอะซึ่งในชีวิตจริงคนมันคงไม่ขนาดนั้นมั้งอยากรู้ว่า มันเกินมนุษย์ยังไงอะไปดูนะไปดูแล้วคุณจะรู้มันจริงๆมันสนุกจริงๆโอเคก็เจาะข่าวผีเอาไป7เต็ม 10 เรื่องนี้เอาไป 8.5 เต็ม 10 เนาะ2เรื่องโอเค เดี๋ยวหมู่บ้านผีดุค่อยมาว่ากันอีกที เห็นบอกว่าน่ากลัวมากแล้วมีคนดูมาแล้วบอกว่าหุยหลอนสุดๆเราเป็นคนชอบดูหนังผีอยู่แล้วแหละเราดูหนังทุกเรื่องทุกแนวอยู่แล้วอะแล้วแบบหนังผีหลอนๆสุด หนังผีหลอนๆอย่างเงี้ยเรา อยากดูเลยอยากดูจริงๆไว้เดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันหลอนขนาดไหนเนาะมืดแล้วเนี่ย ห้าทุ่มครึ่ง ปิดไฟปิดทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย <laughs> คนก็เริ่มกลับกันแล้วโรงหนังปิดกันทุกโรงแล้วน่าจะจบเกือบทุกรอบแล้วมั้ง ก็โอเคไว้เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีบ๊ายบายสวัสดีครับ